มืด อันนี้ก็จะคือรถถังโดดตัวนี้ก็จะถือปืนที่ ยิงลิง แล้วก็ตรงนี้ก็จะ คือพวกนะครับ
คือปืนที่เป็นทหารเพื่อนๆใช่ไหม
ใช่ทหารเพิ่ม
แล้วปืนอันไหนเป็นหัวหน้าเนี่ย
โถ ตรงนี้อันนี้เป็นหูหน้า
ครับ
โถอันนี้จะเป็นที่ ยิงบาดก้า
ที่ยิงบาซูก้าอ๋อ
โถตรงนี้จะเป็นปืนเลย
ปืนหมดเลย
โถตรงนี้จะเป็นบอสปืน
เป็นบอสอีก
โถตรงนี้จะเป็น รถถัง
ครับ
ตรงนี้จะเป็นหอดูว่า ข้าศึกอยู่ตรงไหนเราจะได้ยิงเลย
อืม
ตัวนี้จะเป็นปุ่ม ถ้าเรากดปุ่มตัวนี้ มันก็จะเปิดออกแล้วนะมันก็จะเพิ่มใช่ไหม
อ้าวแล้วจะไปกดมันทำไมล่ะงั้น
ถ้าเรา กดตรงนี้ลิฟต์มันจะลง
อ๋อ
แต่ถ้าเราดึงตรงนี้ พวกนี้ก็จะทำงาน
อืมครับ
พวกนี้จะทำงาน
อ๋อดึงสวิตช์แล้วพวกปืนจะทำงานหมดเลย
ใช่
ครับ แล้วเรือลำนี้เรือรบลำนี้เปาออกแบบนานไหมเนี่ย
ไม่นานเท่าไหร่
ไม่นานเท่าไหร่ เอาไปขายใครครับ
ขายให้เทศบาลหรือว่าลุงตู่ครับ
โอ้ย
ว่าลุงตู่
ขาย
อากาศไว้